กราบสวัสดีครับผมเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะที่ช่อง BankChannelTV Online นะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะก็ วันนี้พามารับชมเป็นตัว Samsung Galaxy Tab เอ เก้า นั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องกันนะครับ นะฮะไซส์จอเนี่ยเขามาด้วยขนาดอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด นิ้วนั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวให้ดูเรื่องของตัวงานประกอบเรื่องของ body นะครับเป็นลำโพงเดี่ยวนะตัวนี้ นะฮะเดี๋ยวให้ดูในเรื่องของตัวเครื่องก่อนนะครับ ดีไซน์ต้องบอกไว้เลยว่าออกแบบเนี่ยแข็งแรงทนทานเนาะ วัสดุเนี่ยเป็นโลหะนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่านะครับ หน้าจอไซส์พกพาสะดวกเลย แปดจุดเจ็ด นิ้วไม่ใหญ่นะฮะอ่านะครับ ตัวนี้เนี่ยมาด้วยกันสองความจุนะฮะมีแรมแปด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกับแรมสี่ หกสิบสี่กิกนั่นเองนะครับ นะฮะ ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะฮะมาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่เรียกว่า Helio จี เก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับผม นะครับตัวนี้นะฮะใช้งานไหลลื่นแน่นอนเนาะจากเท่าที่ลองทัชสกรีนนะฮะ สัมผัสหน้าจออ่าเดี๋ยวให้ไปดูเพื่อนๆดูนะฮะ อ่านะครับเห็นไหมฮะกล้องเห็นชัดไหมเอ่ย นะฮะ นะฮะทัชสกรีนไหลลื่นเลยนะฮะใช้งานลื่นๆเลยเนาะ เหมาะสำหรับเวลาใช้งานหรือว่าเอาไว้ดูหนังนะครับ นะฮะรับชมคอนเทนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไถฟีด Facebook เล่น TikTok นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมปรับแสงอีกนิดนึงนะนี่นะฮะ นะฮะรวมในเรื่องของตัว setting หน้าจอต่างๆนะครับตัวนี้ใส่ซิมได้นะฮะอ่า นะครับมีโหมด หลายๆอย่างเนาะเนี่ยฮะมีโหมดประหยัดพลังงานมีโหมดเครื่องบินมี hotspot นะฮะมี Quick Share นะฮะ แล้วก็ชิปเสียงเนี่ยจะเป็นตัว Dolby ATMOS ด้วยนะครับผมนะฮะอ่า นะครับใช้งานง่ายนะครับตัวนี้นะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยนะครับตรงนี้ นะครับให้ความละเอียดอยู่ที่สองล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหลังมาด้วยความละเอียดแปดล้านพิกเซลนะครับ สำหรับตัวแท็บ เอ เก้า นั่นเองนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยให้มาถึง ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์เลยนะครับจุกๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ แล้วก็รองรับตัว ยู เอส บี Type C เรียบร้อยแล้วนะฮะชาร์จไวเนาะ นะครับเป็น ยู เอส บี Type C นะฮะอ่า นะครับใส่ซิมได้เนาะ นะฮะ ถาดใส่ซิมอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ อ่า ฝั่งขวาก็เป็นในเรื่องของปุ่ม power นะฮะลดเสียงเร่งเสียงนั่นเองนะครับ ข้างล่างก็เป็นลำโพงนะฮะ เป็นลำโพงเดี่ยวนะลำโพงคู่นะฮะขออภัย เป็นลำโพงคู่นะฮะบนล่างนะครับเพื่อนๆนะฮะเป็นลำโพงคู่เลยนะฮะ หน้าจอขนาด แปดจุดเจ็ด นิ้วเลยนะครับสำหรับ Samsung Tab เอ เก้า นะครับ นะฮะราคาไม่แรงแล้วครับตอนนี้นะโปรโมชั่นก็รู้สึกว่าเหลืออยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเครื่องเปล่า นะครับ ตอนนี้ก็หาซื้อตามออนไลน์หรือตามช็อปได้เลยนะครับทั่วไปเนาะ ที่มีเป็นตัวแทนจำหน่ายขาย Samsung นะครับ นะฮะ ราคาก็ต้องไปดูกันอีกทีว่า แต่ละหน้าร้านเนี่ยนะฮะ ว่าราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับหรือจะเป็นออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มีส่งลงส่วนลดนะฮะก็ว่าไปทีหนึ่งนะครับ นะฮะนี่นะครับส่วนเคสก็จะประมาณนี้นะครับนี่เป็นเคสซิลิโคนนะครับ นะ นุ่มเลยไม่ไม่กัดตัวเครื่องแน่นอนเนาะ นะครับตัวเครื่องเนี่ยรับรองได้เลยว่าไม่มีรอยแน่นอนถ้าใส่เคสลักษณะอย่างนี้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวเปิดเรื่องกล้องให้ดูนิดนึงนะครับ ไม่ได้มาลงลึกอะไรมากนะครับผมนะ นี่นะฮะ กล้องค่อนข้างใช้ดีเลยเนาะ ถ่ายค่อนข้างชัดเลยนะครับ นะฮะ ส่วนกล้องหน้านะครับผมเดี๋ยวให้กลับกล้องให้ดูนิดนึง นะกล้องหน้านิดนึง นะกล้องหน้าก็ค่อนข้างโอเคนะครับอ่านะครับ ความละเอียดก็อยู่ที่สองล้านพิกเซลเนาะนะฮะก็ถือว่า ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ นะฮะ ปัดไปซ้ายไปขวานะครับใช้งานไหลลื่นอยู่แล้วนะครับในเรื่องของตัวความ เสถียรของทาง Samsung เนาะตัว ยู ไอ ต่างๆนะครับนี่ นะครับก็ ฝากไว้ด้วยครับผมนะฮะก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะฮะเงินทองไหลมาเทมานะฮะก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะก็ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ